ค่ะวันนี้สวัสดีช่วงสายๆหน่อยนะคะ วันนี้พี่เพนมาอาศัยบ้าน คุณแม่สมพองหรือบ้านเพื่อนจี๊ดขายข้าวโพดนะคะ วันนี้ได้นำข้าวโพดมาจากบ้านลันแต้ ก็รู้ๆอยู่ว่าตลาดพี่เพนปิดหมดเนาะเนี่ยค่ะข้าวโพดกำลังต้มเลย สำหรับเพื่อนๆที่ออเดอร์ไว้ก็รอสักพักนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ขอบคุณมากๆเลย ทั้งเพื่อนไก่จากเชียงใหม่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เพื่อนอีกหลายๆคนนะครับ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนเกษตรกร ก็เนี่ยค่ะ ต้มสดๆร้อนๆเลย มาได้เลยสามฝักยี่สิบค่ะ สดๆร้อนๆหวานๆเลยค่ะ วันนี้มี ยายมีสาวน้อยหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ใครเนาะวันนี้ยืม
ชื่ออะไรคะ
วันนี้ยืมสวน เพื่อนจี๊ดนะคะ
ยายหนูขอดูหน่อยคุณยาย
ยืมสวน ในเพื่อนจี๊ด ขายข้าวโพดนิดนึงพอดีเวลาเพนออกไปส่งของก็จะมีคนเฝ้าให้ถ้าไปตั้งข้างทางก็ ไม่มีใครช่วยเหลือต้องเอาช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือทุกครั้งอยู่แล้ว
<laughs> ก็ ช่วยเหลือทุกครั้งอยู่แล้วขอบคุณมากเพื่อน love
เพื่อน love
ค่ะเพื่อน love เพื่อนรัก
เพื่อน love มีอยู่
ก็ข้าวโพดมีเยอะนะคะคาดว่าพี่เพนจะขายทั้งอาทิตย์ละค่ะอาทิตย์นี้ <laughs> ค่ะ
มาเลือกเอาสดๆก็ได้นะคะ บอกมาเลือกสดๆก็ได้ค่ะ
มาเลือกเอาสดๆก็ได้ค่ะน้านางมาช่วยอุดหนุนค่ะ
เอาไปต้มเอง
หลังวัดใจนะคะ อย่าลืมพิกัดนะคะ
หลังวัดไตรพิกัดร้านยายสมปอง
จากร้านยายสมปองวัดไตรค่ะก็แวะมาอุดหนุนกันได้
หลังวัดไตรนะคะ หลังวัดไตร
สำหรับที่ออเดอร์ไว้ก็ เดี๋ยวจัดส่งให้
ไปก่อนแล้ว
เนี่ยค่ะข้าวโพด ข้าวโพดเราทำแบบข้าวโพดเกือบจะอินทรีย์เลยนะคะก็ เราใส่ใจในการผลิตทุกกระบวนการก็ยังไงก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของเพ็ญดวงฉ่ำได้นะคะเพราะว่าก็จะขายปกติก็จะขายอยู่ตลาดเขียวตลาด กรีนมอลแต่ทีนี้ตลาดปิดหมดเนาะช่วงนี้โควิดก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
หนูจ๋า
ค่ะ ก็เลยจะประมาณนี้แหละค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขายของเหรอคะ หนูอยู่ช่วยยายจี๊ดเหรอ แม่หนูล่ะ
ออเดอร์ได้เลยนะเดี๋ยวจัดส่งให้
แล้วพ่อหนูล่ะ อ๋อ พ่อหนูไปทำงาน หนูอยู่กับ แม่กับยายจี๊ดกับ ยายทวดเหรอคะ หนูอยากเข้าโรงเรียนยัง
<laughs> อยากเข้าแล้ว
หนูอยู่ปไหนแล้ว หนูอยากเข้า
ก็ถ้าใครจะเอาจะให้ส่งถึงบ้านนะคะต้องออเดอร์ร้อยหนึ่งนะคะจะส่งให้ถึงบ้านเลยเฉพาะในตัว เมืองสุรินทร์นะคะถ้าไกลๆก็ไปไม่ได้เลยจ้าเพราะว่าคนเดียวเนาะไม่มีคนช่วย
ร้อยบาทนะบอก
ก็ออเดอร์ได้เลย ก็เบอร์พี่เพนก็ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสองนะคะ แวะมาอุดหนุนกันหน่อย
เกษตรกรตัวน้อยๆมาจากลำแต้จ้า
<laughs> เกษตรกรตัวน้อยๆมาหาอยู่หากินประทังชีวิต <laughs> รันทดเหลือเกินข้าวโพดออกทีไรโควิดทุกที เดี๋ยวยังดูไม่ได้ลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
เขาอยากดูใครนะ
อยากดูยายจี๊ดหน่อยยายจี๊ดไม่ได้อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ไหนลูก
อ๋อยายจี๊ดไม่ได้อยู่ในหม้อที่ไหน
อืม
นู่นยายจี๊ดไปขายกระเพาะปลาอยู่
ยายจี๊ดขายกระเพาะปลาอยู่เนาะ โอเคค่ะฝากเบอร์นิดนึงนะคะศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สองค่ะ ก็รบกวนทักมาเลยเดี๋ยวจัดส่งถึงบ้านสำหรับวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่กันนะนางวันนี้สิบแปดไหม
จะเอ๊ะเกินแล้วมั้ง
จันทร์ที่เท่าไหร่เนาะวันนี้ลืมดูก็สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวแกะข้าวโพดก่อนสวัสดีจ้า